สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากเมืองเจนินเขตเวสต์แบงก์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ว่ากระทรวงสาธารณสุขของปาเลสไตน์รายงานว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบ ราย หนึ่งในนั้นเป็นหญิงชราและได้รับบาดเจ็บอย่างน้อยอีก ยี่สิบ คนจากการปฏิบัติด้านความมั่นคงของเจ้าหน้าที่อิสราเอล ซึ่งตรวจค้นค่ายผู้ลี้ภัยในเมืองเจนิน เขตเวสต์แบงก์นอกจากนั้นยังมีเหตุการณ์หนึ่งที่เมืองอัลลามทางเหนือของนครเยรูซาเล็ม ซึ่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของอิสราเอลวิสามัญชาวปาเลสไตน์วัย ยี่สิบสอง ปี และชาวปาเลสไตน์อีกอย่างน้อยหนึ่งราย เสียชีวิตระหว่างการปะทะกับเจ้าหน้าที่อิสราเอลที่เมืองรามัลเลาะในเขตเวสต์แบงก์ ขณะที่รัฐบาลปาเลสไตน์ประกาศยุติข้อตกลงของความร่วมมือความมั่นคงกับอิสราเอลอีกครั้ง โดยข้อตกลงดังกล่าวเป็นการลงนามร่วมกันเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในเขตเวสต์แบงก์และเพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่มติดอาวุธปาเลสไตน์ในพื้นที่ก่อเหตุโจมตีอิสราเอล ด้านนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทานยาฮูผู้นำอิสราเอลกล่าวว่าปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่เป็นไปตามหน้าที่และไม่มีเจตนายกระดับความรุนแรงของสถานการณ์ อย่างไรก็ดีตอนนี้ได้สั่งการให้หน่วยงานความมั่นคงทุกแห่งยกระดับความพร้อมเพื่อที่จะรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน พร้อมทั้งยืนยันที่จะตรวจสอบการเสียชีวิตของหญิงชราชาวปาเลสไตน์ ส่วนกองกำลังป้องกันอิสราเอล ไอ ดี เอฟ ออกมาแถลงการยืนยันปฏิบัติการที่ค่ายผู้ลี้ภัยในเมืองเจนินจริง เพื่อค้นหาและจับกุมสมาชิกกองกำลังติดอาวุธ ซึ่งสงสัยเตรียมการก่อการร้ายแต่กลุ่มผู้ต้องสงสัยขัดขืน จึงเกิดการต่อสู้กัน ในอีกด้านหนึ่งนายแอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเตรียมเยือนอียิปต์อิสราเอลและเขตเวสต์แบงก์ในสัปดาห์หน้า โดยนับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมที่ผ่านมา ปฏิบัติการของเจ้าที่อิสราเอลส่งผลให้มีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตอย่างน้อย สามสิบ ราย รวมทั้งพลเรือนและสมาชิกกลุ่มติดอาวุธ
ข่าวสารสำคัญครบทุกประเด็น ติดตามได้ใน DAILYNEWSTODAY